เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีกิจกรรมนะครับที่ด่วนมากๆนะที่อยากจะมาบอกทุกคนนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอันที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยกันมากๆนะครับสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับหรือว่าไอเทมนะครับของรางวัลที่เขาแจกดีกว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะลอยคอและรอคอยกันอย่างล้นหลามนะฮะ <laughs> กิจกรรมแรกเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นหีบเซอร์ไพรส์นะครับเป็นการสุ่มนะฮะมีแบบสุ่มหนึ่งครั้งและสุ่มห้าครั้งนะครับของรางวัลไอเทม rare เนี่ยก็จะเป็นนี่ครับผมนี่หีบเลือกเฉพาะ sr นะฮะหลังเปิดเลือกเนี่ยจะได้รับหนึ่งชิ้นนะเป็นพวกกรงเล็บมอสคิเตอร์เกิลนะครับหรือบาคุซันอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นกล่องเลือกสากลนะครับพอระดับ ssr นะที่เราสามารถเลือก ฮีโร่หรือว่าปีศาจก็ได้นะครับสามารถเลือกได้สายใดสายหนึ่งนะฮะแล้วก็ที่หลายๆคนเนี่ยรอกันแทบจะไม่ไหวนะเพราะว่าอยากได้กันมากๆนะเพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่สามารถเอาไปอัพตัวละครเป็นสามดาวได้นะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับนั่นก็คือนี่ครับผมตาระดับ S นะครับผมเป็นวัสดุที่จำเป็นนะครับที่ใช้ในการอัพสามดาวขึ้นไปตาเฉพาะตัวละครคลาส S บางส่วนนะครับเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปอัพเป็นพวกอุปกรณ์สามดาวได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ว่าก็อาจจะแลกมาด้วยความที่แบบถ้าเหมาชั้นนะเหมาชั้นก็อาจจะมีกากกระอ่วมหน่อยนะครับเลือดตกยางออกกันไปข้างนะฮะ <laughs> ก็น่าจะเจ็บหนักกันพอสมควรแล้วครับก็รู้อยู่นะครับว่ามันประมาณไหนนะวันนี้ผมก็ยังไม่กล้าเสี่ยงนะครับที่จะเล่นหมดชั้นนะครับหรือหมดตู้นั่นเองนะเพราะมันมีถึงสองชั้นเลยนะครับก็แล้วแต่คนที่อยากลองนะครับอยากลองก็ลองได้นะครับมาลองกันได้นะฮะเนี่ยชั้นนี้เนี่ยก็จะเหลือกล่องอยู่หกสิบนะครับผมแล้วก็ชั้นสองเนี่ยจะเป็นเจ็ดสิบห้ากล่องทั้งหมดนะครับก็ลองเปิดดูกันได้มีเศษของ Silver Fang ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่น Silver Fang นะครับและอยากหาเศษเนี่ยเอามาใช้อัพ Silver Fang เพิ่มนะครับนี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะได้อยู่สามครั้งนะครับผมก็ครั้งละห้าเศษนะครับก็เป็นสิบห้าเศษแล้วนะก็ถือว่าโอเคนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของพวกโบนัสกล่องนะครับที่ใช้พวกบัตรพวกเนี้ยเนี่ย ที่จะได้บัตรการ์ดหีบรางวัลนะครับเอาไปสามารถเปิดหีบเซอร์ไพรส์ตรงนี้ได้นะฮะเขาจะมีนะครับวันที่เจ็ดวันที่แปดและวันที่เก้านะครับวันที่เจ็ดเนี่ยอย่างวันที่เจ็ดนะครับ quest ของเขาเนี่ยหรือว่าภารกิจนะครับก็จะมีพวกผ่านด่านคอฝึกฝนนับสามครั้งเข้าร่วมท้าสู้กิลสามครั้งซื้อสินค้าไอเทมโซน ของชำใน market นะครับห้าครั้งอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยก็จะได้หนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่งใบ แล้วเราก็สามารถเอามา สุ่มได้นะครับผมสำหรับการ์ดนะอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมที่ภูมิใจนำเสนอนะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่มาตอนนี้เลยนะครับฤดูกีฬานะครับนี่โอ้โหอย่างเท่ครับอันนี้ทำเยอะจริงๆดูดิของเพียบเลยนะครับผมเนี่ยก็จะมีแข่งนะแบบท้าทายสุดขีดนะครับก็จะเป็นเหมือนพวกกิจกรรมลงบอสอะไรพวกนั้นนะครับที่ต้องใช้ตั๋วลงบอสนะครับยี่สิบเศษนะครับผมยี่สิบชิ้นนะเนี่ยแล้วเราก็จะได้พวกของรางวัลขับไล่นะครับก็จะเป็นเหรียญรางวัลพวกนี้นะครับแล้วส่วนเหรียญรางวัลเนี่ยเราสามารถเอาไปแลกเป็นคะแนนได้นะครับนี่ ปุ๊บ นี่เข้ามาในนี้เนี่ยเราก็สามารถแลกเป็นคะแนนได้เนี่ยอย่างผมมีไอเหรียญเนี้ยอยู่สิบชิ้นนะผมก็แลกเลยสองสมมติผมแลกหนึ่งชิ้นปุ๊บ อ่ะ เป็นไงผมก็ได้เพิ่มมาสองคะแนนนะครับผมเนี่ย เหรียญละสองคะแนนนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวลองแลกเหรียญนี้ดิ เหรียญนี้กี่คะแนนปุ๊บอ่าเหรียญละสองคะแนนนะครับผมเนี่ยและคะแนนนะครับมีผลนะครับเราก็จะได้นี่นะครับผม ตั๋วรางวัลนะครับที่เอาไปเล่นกิจกรรมได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะได้รางวัลนะครับถ้าเราสะสมคะแนนถึงอันดับที่ หนึ่งพัน เนี่ยเราก็ได้เงิน สองหมื่น นะครับผมหรืออย่างเช่น คะแนนถึง เจ็ดพัน เนี่ยเราก็จะได้ตั๋วดำนะครับสองใบหรือไปจนถึงนะครับ เก้าพัน นะครับก็ได้พวกเศษชิ้นส่วน ssr หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน เนี่ยเราก็จะได้วิจัยคอนะครับแล้วก็เซตโซเลยนะครับหลังเปิดเนี่ยเลือกรับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีพวก โซไอดอลนะครับโซอัจฉริยะคออัจฉริยะอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะสุ่มให้เรานะครับก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่โอเคนะครับใครดองพลังงานดองอะไรไว้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะเดี๋ยวผมดูดิว่าได้ได้ใช้พลังงานป่ะอ่าใช้ครับใช้เป็นพลังงานกระป๋องม่วงนะครับดีนะนี่ผมดองไว้เกือบพันเลยนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยน่าจะเล่นกันยาวๆนะอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ให้ดูสักด่านละกันว่ากิจกรรมมันประมาณไหนนะฮะนี่อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนกิจกรรมแบบ ลงด่านลงด่านปกตินะครับเดี๋ยวมันจะมีอันนึงที่ให้เก็บของนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะฮะ นี่โจมตีไปครับปึ๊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 บเรียบร้อยอันนี้น่าจะสบายอยู่แล้วด่านแรกมันสบายอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย โอ้โหนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนทีมเลยเนี่ยตั้งแต่เซตโบลอสตอนนู้นเลยอะ <laughs> จนตอนนี้ผมได้ด้วงมาแล้วนะปั้นด้วงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจบด่านนี้แล้วเดี๋ยวออกไปเปลี่ยนตัวก่อนละกันเดี๋ยวผมเล่นอีกอีกกิจกรรมให้ดูนะครับมันจะเป็นกิจกรรมเหมือนเก็บพวกขวด พวกลูกเบสบอลพวกอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะได้ของรางวัลมานี่ครับของรางวัลเนี่ยเราจะได้พวกตั๋วท้าสู้นะครับของบอสนะครับแล้วก็เหรียญรับรางวัลที่เอาไปแลกเป็นคะแนนได้นะฮะก็ยังมีแบบทั่วไปและระดับยากนะครับผมอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่ผมบอกนี่ครับรับบอลสุขสันต์นะครับเอ้ยแต่เดี๋ยวผมพาไปดูไอ้นี่ก่อนรางวัลก่อนที่เมื่อกี้ผมคุยค้างไว้นะครับแล้วก็จะมีอันนึงนะครับที่นอกจากเก็บคะแนนถึงแล้วนะครับก็จะมีอันดับรางวัลนะครับอันดับหนึ่งถึงห้าเนี่ยเนี่ยก็จะได้รูปการ์ดรางวัลนะครับถาวร แล้วก็ฐานล้ำค่านะครับแล้วก็เงินอีกห้าแสนนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยอันดับหนึ่งถึงอันดับสามร้อยนะครับก็รางวัลไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่นะฮะในส่วนของตรงนี้นะแล้วก็จะเป็นแท่นรับรางวัลนะครับนี่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถเอาตั๋วนะครับเอามาสุ่มได้นะฮะเนี่ยตั๋วที่ใช้สู้บอสนะครับกับตั๋ว ใช้รับแท่นรับรางวัลเนี่ยคนละตั๋วกันนะครับนี่เห็นไหมสีมันจะต่างกันนะอันนี้สีแดงนะครับส่วนอันนี้สีเหลืองนะดูดีๆนะครับผมเนี่ย แล้วสามารถมาแลกรับได้อันนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับตาเนี่ยระดับ S นะครับผมใช้อัพพวกอะตอมิกพวกอะไรอย่างนี้ได้นะพวกตัวเด่นๆทั้งหลายที่ทุกคนเล่นๆกันเนี่ยแหละครับใช้รับได้หมดเลยนะฮะ เนี่ยแต่ว่าจะได้เป็นเศษนะครับผมแล้วก็สุ่มครบห้าสิบครั้งเนี่ยเนี่ยก็ได้ประมาณนี้นะครับสองร้อยห้าสิบครั้งได้การ์ดรีคืนค่านะครับผมแล้วก็สุ่มครบสามร้อยครั้งเนี่ยก็จะได้เศษ ssr นะครับปลุกเตือนแล้วก็พวกการ์ด อี เอ็กซ์ พี ขยายนะครับแล้วก็นิวเคลียสเฉพาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเล่นรับบอลสุขสันต์ให้ดูปุ๊บนี่ครับดูนะฮะ เนี่ยเราก็ต้องคอยรับให้ได้นะครับเนี่ย ลูกแบดนะครับนี่แล้วก็ลูกวอลเลย์บอลปุ๊บ เนี่ยรับลูกแบดลูกวอลเลย์บอลจะได้คะแนนเยอะกว่าหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าลูกวอลเลย์บอลเนี่ยโอ้โหรับแทบไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีขวดเนี่ยขวดคือห้ามเก็บนะครับถ้าเก็บปุ๊บคะแนนลดลงยี่สิบนะครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมออกก่อนเดี๋ยวยาวเกินไป เนี่ยเราก็ได้ของรางวัลมานะครับได้นกหวีดนะครับผมที่ไว้ใช้บวกพวกของรางวัลพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เหรียญนะครับทั่วไปเลย ดูรางวัลบ้างนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะอันนี้เนี่ยก็ใช้คะแนนเหมือนกันนะครับนี่ก็จะได้ของรางวัลมาเหมือนกันนะเหมือนกันเลย แล้วก็อันดับนะครับนี่โอ้โหผมนี่ยังไม่ติดอันดับนะ สามพัน กว่านะเพิ่งจะเริ่มเล่นนะ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมทั้งสองอย่างนะครับก็รีบไปเล่นกันนะครับก่อนจะหมดเวลานะครับก็แจกของดีเลยแหละไว้ใช้อัพนับนานๆจะมาทีนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ